เออคือใบเตยเขามาหาตอนที่เขายังไม่ได้ติดคุกอะนะคะ
ค่ะ
หนึ่งเขามานั่งแต่ว่ามันไม่ไม่ฉายแววว่าเป็นใบเตยเลยจำเขาเกือบไม่ได้คือแล้วดีเจแมนเนี่ยเขาก็มาด้วยเขามากันสองคนไม่มีปัญญาจะจ้างทนายเขาก็รวมทั้งค่าที่จะจะเอาลูกส่งโรงเรียนนานาชาติก็คงจะไม่มีปัญญา
ค่ะ อืม
เขาไม่ได้ร่ำรวยว่ามีกระเป๋าเออร์เมสเป็นร้อยใบอย่างที่เป็นภาพ
อืม
ที่ปรากฏคือเขาสร้างภาพใบเตยเนี่ยสร้างภาพแยะมากเลยจนทำให้
อุ้ย
คนอื่นรู้สึกไม่ชอบ
ไม่มีเงินส่งลูกเรียนนานาชาติ ไม่มีกระเป๋าแอร์เมสร้อยใบ ไม่มีเงินจ้างทนาย แค่สร้างภาพให้รวย ตอนนี้ไม่มีปัญญาแล้ว ติ๋ม ทีวีพูลโฟนอินเล่าชีวิตสองสามีภรรยา ใบเตยอาร์สยาม และดีเจแมน ผ่านรายการตกวันบันเทิงทางช่อง เก้า ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลนัดตรวจสอบพยานทำให้ใบเตยได้มีโอกาสเจอกับสามีเป็นครั้งแรกในรอบสองเดือนหลังต้องเข้าเรือนจำในคดี forex สาม ดี โดยทั้งสองมีสภาพจิตใจที่ทรุดโทรมร้องห่มร้องไห้ในห้องพิจารณาคดี โดยติ๋ม ทีวีพูลเล่าต่อว่าได้รับข้อมูลจากทนายความตอนใบเตยไม่ได้ติดคุกเขามาหาพี่อยู่เรื่อยๆทุกครั้งที่ออกอัลบั้มก็จะมาเจอเขาหลายครั้งมีอยู่วันหนึ่งเขามานั่งแต่ไม่ฉายแววว่าเป็นใบเตยเลยเขานั่งเงียบๆจนทุกคนกลับไปหมดแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นใบเตยเขาหม่นหมองมากตอนนั้นมีเรื่องคดีแล้วแต่เราไม่ได้ตามอะไรเท่าไหร่จำใบเตยเกือบไม่ได้เขามาหาแบบไม่แต่งหน้านั่งเงียบๆหลังจากเข้าเรือนจำก็ได้คุยกันผ่านทนายความวันที่มาหาเราวันสุดท้ายเขาบอกว่าเขาไม่มีปัญญาแล้วแม้กระทั่งจ้างทนายเขาต้องหาทนายความที่คิดว่าจะสามารถประนีประนอมเรื่องค่าใช้จ่ายกับเขาได้แม้แต่การส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติก็ไม่มีปัญญาแล้วเขาถามว่าจะขอทนายความของเราช่วยทนายความของเขาได้ไหมเขาอยากให้ทนายความประจำบริษัทเราไปช่วยด้วยเราก็เลยเรียกทนายความของเราให้ไปช่วยดูแลเขาตอนนั้นเขาต้องการกำลังใจสูงมากพอเขาเห็นลูกของซาร่าสามีเขาก็โดนคดีเดียวกันเขาก็ร้องห่มร้องไห้ทั้งสองคนเขาบอกคิดถึงลูกทุกครั้งที่ทนายไปหาเขาเขาก็จะพูดว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ออกไปเขาคิดถึงลูกมากๆถามวนเวียนถึงลูกตลอดเวลาฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แร่งตายเป็นไม้
ไม่จริง
แร่งตายเป็นเนี่ยแร่งตายเศร้าตายใช่ไหมคะ
ช่วยตายค่ะ
เด็ก
ไม่นิ่ง
ทำไมทำไมอยู่ไม่นิ่ง
เพราะว่าอยู่ ผมไม่พูดไปไหน
น้องเวทมนต์น้องตาย
อร่อย
<laughs> ไม่หนาถ้ามาลอยไม้น้องต้องตอบว่าลอยแหละลอยไม้
จอย
ลอยบายบาย
บาย